ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เป็นธรรมชาติที่ขาดความรู้ ถ้าไม่สร้างอาการเครื่องมือปรุงแต่ง แล้วจะมีความรู้มาแต่ไหน ความรู้ไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องถูก แต่ความรู้นั้นเป็นความรู้แบบใดล่ะ เหมือนพวกเราเกิดมาพวกเราก็มีความรู้แตกต่างกัน บางคนก็มีความรู้เรื่องการทำกับข้าวเก่งมาก มีความรู้มาก ร่ำรวยมากด้วย บางคนก็มีความรู้เรื่องการก่อสร้างเก่งมาก ก็ร่ำรวยด้วย บางคนก็มีความรู้เรื่องการผลิตอาหารออกโลกโซเชียล ร่ำรวยมาก บางคนก็มีความรู้เรื่องของวิชาการ เก่งมากนั่นก็ฐานะดีมาก บางคนก็มีความรู้เรื่องกฎหมาย ความรู้ทั้งหลายเหล่านี้นี่คือการปรุงแต่งถูกไหม มันไม่ใช่เรื่องถูกเรื่องผิด แต่มันเป็นการปรุงแต่ง การปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงมีประโยชน์อะไร เพื่อให้จิตตรงนี้มีความรู้ถูกไหม และความรู้นั้นทำให้ได้อะไรล่ะ ก็ทำให้ได้กระดาษ เอากระดาษมาทำอะไรล่ะ มาซื้ออาหารกิน แล้วได้อะไรอีก ก็ได้ความรู้สึกว่ามีความสุข สรุปแล้วเล่นอยู่กับอารมณ์สุข เล่นอยู่กับรูปคือร่างกาย เล่นอยู่กับนามคืออารมณ์สุข ความรู้ทั้งหลายที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นไปเพื่อสิ่งนี้คือรูปและนาม ใช่หรือไม่ มันเป็นธรรมชาติของจิตที่ต้องการเรียนรู้ เรียกว่าความไม่รู้ จิตไม่ได้ต้องการอย่างใด แต่จิตต้องการความรู้ แต่และความรู้แบบใดล่ะ จะทำให้จิตหยุดการเรียนรู้ อันนี้ต่างหากสำคัญ ไม่ใช่ไม่ให้จิตปรุงแต่ง เพราะการปรุงแต่งไม่ได้มีตัวตน แต่ปรุงแต่งแบบใดล่ะ จิตจึงจะหยุดเรียนรู้ และไม่สร้างอาการปรุงแต่งอีกแล้ว เช่น ธรรมชาติของแม่เหล็กมันมีคุณลักษณะคือมันมีสนามแม่เหล็กแผ่ออกมา คุณลักษณะนี้มันทำให้แม่เหล็กนี้มันเกาะกับเหล็กปึ๊กแน่นเลยเอาไม่ออก พวกเราจะเอาอะไรไปทำให้แม่เหล็กนี้หลุดออกมาจากเหล็ก แม่เหล็กนี้มันมีความรู้ในการยึดเกาะเหล็ก คุณลักษณะของมันคือมีสนามพลังเพื่อยึดเกาะเหล็ก ถ้าพวกเราไปแปลสภาพแม่เหล็กนี้ ให้มันมีความรู้แบบใหม่ไปเกาะพลาสติกได้ด้วย มันก็จะเกาะพลาสติก พวกเราจะให้มันมีความรู้แบบใดเพื่อจะไปเกาะไม้ไหม มันก็จะเกาะไม้ได้ด้วย ให้มันเกาะอะไรได้อีกเกาะ อลูมิเนียมได้ด้วยไหม พวกเราจะให้ความรู้แบบใดแก่แม่เหล็กก็ให้ไปเถอะแต่ความรู้นั้นมันทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเพื่อเกาะอะไรบางอย่างได้ แล้วเมื่อไหร่มันจะเลิกเกาะอันนี้สำคัญกว่าไหม ความรู้แบบนี้มันสำคัญกว่าความรู้แบบอื่นๆไอ้ตรงนี้แหละเรียกว่าองค์ความรู้แห่งปัญญาเป็นไปเพื่อความพ้น ไม่ได้เป็นไปเพื่อองค์ความรู้เพื่อรูปนามแต่เป็นความรู้เพื่อจะไม่สร้างรูปสร้างนามอีกต่อไป ความรู้แบบนี้ต่างหาก เรียกว่าการสลายเนื้อธาตุเดิมทิ้งให้หมดแปรสภาพเป็นเนื้อองค์ความรู้แบบใหม่ องค์ความรู้ที่ไม่เกาะสิ่งใดๆอ่ะ พวกเราว่าองค์ความรู้แบบไหน ทำยังไงก้อนแม่เหล็กนี้ถึงไม่เกาะสิ่งใดๆต้องแปรสภาพเนื้อธาตุเนื้อของแม่เหล็กนี้มีคุณลักษณะแบบใดใส่เนื้อธาตุอีกตัวหนึ่งเข้าไปสิ แล้วมันจะแปรสภาพเนื้ออิเล็กตรอนทั้งนั้นให้เป็นเนื้อสมดุล พอก้อนแม่เหล็กมีอิเล็กตรอนที่สมดุลปุ๊บมันจะไม่มีคุณลักษณะในการสร้างสนามแม่เหล็กอีก มันจะหลุดออกจากเหล็กหลุดออกจากสิ่งที่มันเกาะโดยอัตโนมัติมันหลุดเอง ทำไมมันหลุดเองไม่มีใครไปช่วยเลย ก็เขาได้แปรสภาพเนื้อธาตุเขาแล้วเป็นเนื้อที่ไม่สร้างสนามแม่เหล็กแล้ว มันจะเอาอะไรไปเกาะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแม่เหล็กแต่เขาไม่สร้างสนามแม่เหล็กแล้วอ่ะ จะเอาอะไรไปเกาะเขา ตรงนี้เข้าใจไหม จิตของพวกเราก็เช่นเดียวกัน จิตของพวกเราเป็นจิตอวิชชาซึ่งมีคุณลักษณะคือ สร้างอาการเหนี่ยวนำเพื่อเกาะยึด มันสร้างสนามพลังแห่งความคิดเพื่อเกาะให้ค่ากับรูป มันสร้างสนามพลังแห่งมโนภาพเพื่อเกาะยึดถือรูป มันสร้างสนามพลังแห่งอารมณ์เพื่อเหนี่ยวนำยึดทุกอย่าง ให้ก่อให้เกิดอาการ status แห่งอารมณ์ต่างๆแล้วมันสร้างสนามพลังที่เป็นความทรงจำจดจำอาการทั้งหลาย เพื่อยึดทุกอย่าง แล้ว คุณลักษณะสุดท้ายมันสร้างสนามพลังรับรู้ เพื่อจะเหนี่ยวนำยึดทุกอย่างที่มันสัมผัส เรียกว่าเป็นเหมือนสนามแม่เหล็กนั่นแหละ เป็นสนามการปรุงแต่งที่มันอยู่รอบธาตุต้นกำเนิดแห่งจิต จิตแบบนี้มีคุณลักษณะแบบนี้เรียกว่าจิตอวิชชาจะมีคุณลักษณะในการปรุงแต่งเหนี่ยวนำยึด มันจึงยึดรูป ทุกลักษณะแห่งรูปมันยึดหมด มันไม่ใช่ยึดแค่รูปมันยึดแม้กระทั่งคุณลักษณะของตัวมันเองด้วย ตรงนี้เรียกว่าจิตอวิชชามันไม่รู้มันมีคุณลักษณะแบบนี้ พวกเราจะแปลสภาพ เนื้อธาตุตัวนี้ เป็นเนื้อธาตุที่ไม่สร้างคุณลักษณะสนามพลังยึดตรงนี้ไหม เราจะทำมันไหม ตอนนี้สนามพลังตัวนี้มันกำลังยึดว่าเราเป็นมนุษย์ไปแล้วเนี่ย คุณลักษณะของจิตเราเป็นจิตอวิชชากลับบ้านกลับเข้ามารู้จักตัวเองเมื่อสักครู่พูดเรื่องจิตใช่ไหม มีคุณลักษณะแบบนั้นประหนึ่งว่าจิตมันเป็นอีกบุคคลที่สามถูกไหม กลับมาอย่าหลงประเด็น กลับมานี่ ก็จิตดวงนี้แหละมันอาศัยอยู่ในก้อนเนี้ย มันมีคุณลักษณะปรุงแต่งอยู่เนี่ยอ้าปากพูดนี่คือปรุงแต่งนะ กำลังเหนี่ยวนำยึดอยู่นะเนี่ย คิดอยู่นี่คือสนามพลังเหนี่ยวนำปรุงแต่งยึดนะสนามพลังเหนี่ยวนำนึกนะมีอารมณ์นะความทรงจำนะอาการรู้นะนี่คือสนามพลังปรุงแต่งแห่งจิตอวิชชาดวงนี้นะ เราจะแปลสภาพจิตดวงนี้ ให้เป็นจิตเหนือปัญญา แล้วไม่สร้างสนามพลังยึดว่าเป็นมนุษย์ได้ยังไง ทำยังไงจิตของเราจึงจะไม่ยึดว่าเราเป็นมนุษย์ ทำยังไงจิตดวงนี้จึงจะไม่โง่ยึดสร้างความคิดนี้ขึ้นมาแล้วอาศัยอยู่เนี่ย เรากำลังอาศัยเสียงนี้อยู่เห็นไหมเราสร้างมันขึ้นมานะเสียงเนี่ยแล้วเราก็อาศัยเสียง เรายังเชื่อว่าเรากำลังพูดอยู่เลยนะ เรากำลังเชื่อว่าเราคิดใช่ไหม นึกใช่ไหมมีอารมณ์ใช่ไหม มันสุขเรากลับยึดว่าเราสุขถูกไหมมันทุกข์มันเรากลับยึดว่าเราทุกข์ถูกไหม ตื่นได้แล้ว จิตทั้งหลาย เมื่อจิตได้รับองค์ความรู้เนี่ยพระอาจารย์กำลังให้องค์ปัญญาองค์ความรู้ เรามาศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมเพื่อองค์ความรู้แห่งปัญญา ประหนึ่งเช่น มีพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในป่า กับมีคนอันธพาลนั่งอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเลย เราจะไปหาพระพุทธเจ้าผู้มีปัญญาหรือเราจะไปหาอันธพาลเต็มโลกใบนี้ พระอาจารย์ไปหาพระพุทธเจ้า พระอาจารย์จะน้อมฟังสิ่งที่ท่านชี้ และพระอาจารย์จะรู้แจ้งให้ได้ว่ารูปนามไม่ใช่เราได้ไง เพราะท่านจะชี้แค่นี้ ขันธ์ห้าเป็นอนัตตานะลูก รูปร่างกายนี้มันไม่ใช่เราลูก นามคือความคิดมโนภาพอารมณ์ความจำอาการรู้ที่ลูกอาศัยมันอยู่ตลอดเนี่ย มันไม่ใช่เราลูก มันเป็นอาการปรุงแต่งแห่งเราลูก เป็นอาการของจิตทั้งสิ้นเลยลูก อย่ายึดเสียงนี้นะลูก อย่ายึดมโนภาพที่นึกนะลูก อย่ายึดอารมณ์สุขลูก อย่ายึดอารมณ์ทุกข์ มันเป็นอารมณ์ลูก อย่ายึดอารมณ์สงบนะลูก เพราะมันเป็นอารมณ์ลูก อย่ายึดอารมณ์วุ่นวายลูก เพราะมันก็เป็นอารมณ์เช่นกัน แม้แต่อย่ายึดอารมณ์เฉยๆนะลูก มันก็เป็นอารมณ์ลูก อย่ายึดความทรงจำนะลูก เพราะมันไม่มีตัวตนอยู่จริง ไม่ใช่เราลูก อย่ายึดแม้กระทั่งอาการที่รับรู้อยู่ตอนนี้นะลูก แม้แต่รู้นี้ก็ไม่ใช่เราลูก ไม่มีอะไรเลยเป็นเราสักอย่างลูก เมื่อพวกเราน้อมตาม จิตดวงนี้ยอมรับความรู้นี้ จิตดวงนี้แปรสภาพจากความไม่รู้เป็นความรู้แจ้ง ว่าเราคือความไม่ได้เป็นอะไรแล้ว เราคือจิต คือธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง ว่างเปล่า ใส บริสุทธิ์ เราคือความไม่ได้เป็นอะไรแล้ว แม้แต่เสียงนี้ก็ไม่ใช่เสียงเรา แม้แต่ความเข้าใจนี้ก็ไม่ใช่เรา แม้แต่ที่รู้อยู่นี้ก็ไม่ใช่เรา ความเป็นเราไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง เราคือความไม่ได้เป็นอะไรแล้ว จิตดวงนี้แปรสภาพ จากเนื้ออวิชชาแล้วยึดทุกอย่าง ตอนนี้จิตดวงนี้แปรสภาพเป็นเนื้อปัญญาคือไม่ยึดสักอย่าง พวกเราเข้าใจไหม เราไม่ได้เป็นอะไร แม้แต่ความมันเป็นมนุษย์เราก็ไม่ได้เป็น แม้แต่เสียงนี้เราก็ไม่ได้เป็น แม้แต่ความรู้แจ้งนี้เราก็ไม่ได้เป็น เราคือความไม่ได้เป็นอะไรแล้ว เข้าใจไหม นั่นแหละ นั่นแหละการแปรสภาพเนื้อธาตุ นั่นแหละองค์ความรู้แห่งปัญญา เราไม่ได้เป็นอะไร เรามาเพื่อพาจิตทั้งหลายกลับบ้าน เราจะพาทุกดวงจิตกลับบ้านทั้งหมด เพราะพวกเราคือเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตุยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อย่าทะเลาะกัน อย่าสร้างการปรุงแต่งมัวหมองมาทำให้จิตมีขนาดเล็กลง อย่าโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทกัน อย่านินทาว่าร้ายทำลายกันและกัน เพราะนั่นกำลังทำลายธาตุบริสุทธิ์ กำลังสร้างการปรุงแต่งมาปกคลุมธาตุบริสุทธิ์ให้มีขนาดเล็กลง ด้วยอำนาจแห่งการ บีบอัดแห่งการปรุงแต่ง บีบอัดความบริสุทธิ์ แล้วถือครองว่าตัวเองคือการปรุงแต่งอันมืดมัวนี้ จิตก็เล็กลง เหยียบย่ำผู้ที่บริสุทธิ์เข้าไปสิ นั่นคือเหยียบย่ำจิตอันบริสุทธิ์ตัวเองให้เล็กลง จนมีขนาดเล็กมาก จนไม่สามารถเดินปัญญาได้ และไม่มีใครทำให้จิตดวงนี้พ้นออกจากความหนาแน่นแห่งอาการปรุงแต่งนั้นได้เลย เรียกว่ามืดบอดตลอดอนันตกาล จักษุญาณมืดบอด อย่าเหยียบย่ำธรรม อย่าสำคัญว่าเป็นผู้รู้แจ้งธรรม เพราะมันไม่มีใครเป็นอะไรเลยมาตั้งแต่แรก แม้แต่ธรรมก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง แม้แต่เราก็ไม่มีเช่นกัน เราคือความไม่ได้เป็นอะไรแล้ว นี่แหละ อย่าสร้างอาการอะไรปกคลุมความไม่ได้เป็นอะไรนี้ เพราะนั่นเรากำลังลดขนาดแห่งธาตุบริสุทธิ์ให้เล็กลง เล็กลง เล็กลง เล็กลงเรื่อยๆ ยิ่งเรามีตัวตนมากเท่าไหร่ สำคัญว่าฉัน ฉัน ข้า ขนาดจิตเราจะเล็กลง เล็กลง เล็กลง จนเราไปเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กที่ไม่มีสมองเลย เป็นจุลินทรีย์เล็กลงไปอีก และไม่มีวันที่จะมาเดินปัญญาได้โดยง่าย มีก็แต่พุทธองค์สุดท้ายจะมาช่วย บอกให้ พวกเราจะมีแต่ทุกข์อย่างเดียวเลย จะไม่มีใครช่วยพวกเราได้ จำไว้นะ